นี่เฮา
นายพรานบอกเจอแล้วนะ โอ้ ดูกันว่างูอะไร ก็ยามเย็นๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยว ใหญ่ไหม
ใหญ่ มันจะปักเลย จับได้ไหม
โอ้โหเอาเลย เดี๋ยว เปิด เจอตัวแล้วนะครับตัวใหญ่อยู่
ลอยขึ้นนี่ลอยเดียวมัน
ไอ้นู่นนะ
ฮะ
ตัวเดียว
ตัวนั้นเราน่าจะลงบนนี่ว่าหมู
เฮ้ยมันน่าจะอยู่คู่นะ
นี่ลูกเดียว
ก็ภัยด้วยนะครับถ้ากล้องไม่นิ่งนะ อ่ะ เจ็ดเจ็ดไอ้นี่ออกมาดิ
ฮะ
กล้องไม่นิ่งเดี๋ยว เอฟ ซี ด่าอีก <laughs> กำลังงัดออกมาโอ้โห นี่หัวมันเฮ้ยสองตัวเปล่า มันมีอยู่นู่นอีกอะ
เฮ้ย
สองตัว
ไหน
สองตัวนู่นอะขดอยู่ข้างในนู่นอีกตัวหนึ่ง
เออ
โอ้โหสองตัวนะครับดูนี่
มา
นี่นะ เอฟ ซี ดูโอ้โห นะครับนี่ ของแท้นะครับของแท้ โอ้เช็ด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 ก่อนเช็ด นี่ดูนะครับดูดูความดุของเขานะ ดูความดุนะครับ ไม่ได้นะตัวในตัวใน ปล่อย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 เข้าไป ปล่อยเข้าไป มันกัดตัวเองมันกัดตัวเอง
เดี๋ยวหัวหัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดุนะครับมันดุ มันดึงมันดึง
เฮ้ยตวงขึ้นมา
อีกตัว ตัวมันดำ นี่มันติดติดไอ้นี่อยู่เลยหนึ่งสองสาม ตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองมันมันดำนะที่ที่เห็นว่ามันดำกว่านี้นะครับ
ขึ้นมา
ไม่น่าจะขึ้นไปไหนนะเห็นไหม
ใช่ขึ้นด้วย
เห็นไหม
ขึ้น
จอบเลย
ขาดนี้
ไม่น่าจะมีเปลวขึ้นหรอก อันนี้ก็เป็น ดินลูกรังนะครับ เจอนะครับนั่นอยู่ตัวนึงนะ อันนั้นน่าจะเป็นตัวเมียนะครับไอตัวเนี้ยตัวผู้นะครับมันดุ มันลื่นนะครับ ขออภัยด้วยนะ
ตัว สามตัวปะ
โอเค ถ้าสามตัวนี่โอ้โหนะทะลุเป้าเลยนะ แต่ตัวใหญ่อยู่นะตัวโอ้โห หัวหัวนะ หัวว่า นี่จะเป็นตัวเมียนะครับ เหมือน นี่ท่อนหัวมัน เออ อืม ระวังระวัง มันมืดแล้ว เอาด้ามพั่วเลยงัดตรงตัวออกหมดเลย โอ้โหอีกหนึ่งชาร์จถูเลย อีกอีกเงี้ยนะยังไอ้นี่ยังเปิดอยู่เลยเกียรติ มัน กัดดำพัวนะครับ หัวมัน เออมันจะมีอีกตัวเหรอ ใช่ไหมหางมันก็ดุกกระดิกกระดุกกระดิกมันเหมือนมีข้างในอยู่ข้างในอีกตัว
จะมืดแล้ว
ต้องต้องแย่แย่กระตุ้นทางหัวมันเข้าไป ให้มันกลับให้มันกลับลำเออ นั่นแหละ มันเหมือนมัน เอ้ยมันเผื่อมันมีตวงนะเดี๋ยว เผื่อมันมีตวงนะเอาจับหางมันดึงออกมา เออมันเหมือนมันพันอยู่อ่ะ ก็พยายามที่จะดึงมันออกนะครับมันมันเหมือนมันพันอยู่นะครับมันเหมือนมันพันอยู่ เรา เราไม่รู้ว่าข้างในมันมีอีกหรือเปล่านะครับ นี่ออกมาแล้วนะดูดูนะครับ โอ้โหตัวเป้งๆเลยนะครับนี่ เห็นไหม หนึ่งสอง โอเค ตัวที่สอง
หากินเอาเรื่องนะร้อนนะ
ผ่านจะดูใหม่นะครับ มีหรือเปล่า แต่เหมือนรูมันจะไปนะ
ไปนะ จบ ไป ลงด้วย ทำได้มัน
เดี๋ยวนายพรานก็ กลบเอาใช้ไปใส่รถเลย
ร้อยมันหน่อยสองร้อยเข้าหากัน
อ่ะก็ถือว่าภารกิจนะครับ ในเย็นนี้สำเร็จนะครับ